เอาพร้อมยังหัวหน้าบอกเลยลูก
สมุขันไป สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมือลงนั่งได้ค่ะชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับวิชาการงาน ค่ะเรื่อง
การดูแล รักษา เสื้อผ้า
ค่ะการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะเราก็จะมีการทำความสะอาดเสื้อผ้าอย่างเช่นนะคะการซักเสื้อผ้าด้วยมือนะคะเดี๋ยวคุณครูขอตัวแทนนะคะของห้องออกมาพูดที่หน้าชั้นให้เพื่อนๆฟังเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อภัทราพรวิปัสสา วันนี้หนูจะมาพูดเกี่ยวกับการซักผ้า ขั้นตอนแรกนำน้ำลงไปในกะละมัง ตอนที่สองใส่ผงซักฟอกลงในกะละมัง แล้วก็ขยี้ขยี้ตีน้ำให้เกิดฟอง ขั้นตอนที่สามนำเสื้อผ้าลงในกะละมัง ขั้นตอนที่สี่ซักที่คอเสื้อ เสร็จแล้วก็ซักที่แขนเสื้อ แล้วก็เสร็จแล้วก็ซักที่ตัว ซักที่ตัวเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสองน้ำ ซักเสร็จแล้วก็บิดหมาดๆแล้วก็นำไปตากขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ เชิญนั่งค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆรู้ขั้นตอนในการซักผ้าด้วยมือแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ในการซักผ้ามีอะไรบ้างนะคะอันแรกคืออะไรคะ
กะละมัง
ค่ะกะละมังอันนี้นะคะ
ผงซักฟอกแป้งซักเสื้อผ้า
แปรงซักผ้าต่อไปถังน้ำค่ะอันนี้อะไรคะ
ตะกร้า ไม้แขวนเสื้อ
อันสุดท้ายค่ะ
ที่หนีบเสื้อผ้า
เรารู้อุปกรณ์ในการซักผ้าแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป
ค่ะ
ขั้นตอนในการซักผ้านะคะเรามาดูนะคะขั้นตอนในการซักผ้าขั้นตอนที่หนึ่งสมมุติว่าอยู่ที่บ้านเรานะคะมีเสื้อผ้าเยอะมีเสื้อผ้าเยอะมีทั้งเสื้อผ้าขาวเสื้อผ้าสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องทำยังไงก่อนคะ
แยก ขาว
แยกผ้าขาวกับผ้าสีก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
แยกผ้าขาวแยกผ้าสีทำไมเราถึงแยกผ้าขาวออกจากผ้าสีเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวสี
เพราะเวลาเราซักเสื้อสีขาวมันจะตกสีใช่ไหมคะถ้าเราไปซักกับเสื้อผ้าที่เป็นสีใช่ไหมคะวันนี้คุณครูมีเสื้อมาหนึ่งตัวนะคะถ้าที่บ้านเราถึงค่อยแยกซักนะคะต่อไปก็จะเป็นการสาธิตในการซักผ้านะคะเทน้ำใส่ลงไปในกระมังนะคะน้ำเราไม่ต้องใส่เยอะพอประมาณนะคะแล้วก็จะใส่ผงซักฟอกก่อนนะคะใส่พอประมาณนะคะไม่เยอะมากเสร็จแล้วเราก็ ตีฟองนะคะตีให้เกิดฟอง พอมันเป็นฟองแล้วก็นำเสื้อนะคะใส่ไปแล้วลงไปซักนะคะถ้าเสื้อผ้าสกปรกแล้วก็จะแช่สัก 5-10 นาทีนะคะอันนี้ถ้าไม่เลอะเทอะนะคะแล้วก็จะซัก
คอเสื้อ
แล้วก็จะขยี้นะคะ ขยี้ตรงคอเสื้อก่อนเสร็จแล้วเราก็ จะมา ตรงที่
แข
แขนเสื้อ
นเสื้อ
แขนเสื้อนะคะทั้งสองเสร็จแล้วก็จะขยี้ทั้งตัวนะคะ ขยี้ไปจนกว่ามันจะสะอาดเมื่อมันสะอาดเสร็จแล้วเราก็ บีบน้ำหมาดๆเสร็จแล้วต่อไปแล้วก็จะ
ลา
ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะเราก็จะคลี่ผ้าออกอย่างนี้แล้วก็จุ่มลงไปล้างนะคะแล้วก็ขยี้อีกเหมือนเดิมขยี้ไปแล้วก็จะล้างน้ำสะอาดสักสองน้ำจน
สองน้ำ
หมดฟองนะคะเสร็จแล้วเราก็บีบให้หมาดๆนะคะบีบให้หมาดๆเวลาที่เราจะนำไปตากนะคะเราก็จะคลี่ผ้าแล้วก็สลัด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 แล้วก็นำไปตากหรือไม่ถ้าเรามีไม้ แขนเสื้อเมื่อเราสลัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำไม้แขนเสื้อใส่แล้วก็นำไปแขวนตากที่ราวนะคะมีใครสงสัยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีคุณครูจะให้เราลงมือค่ะเชิญข้างนอก เมื่อกี้คุณครูให้พวกเรานะคะ ลงมือปฏิบัติเป็นยังไงบ้างคะ
สนุก
ในการซักผ้าขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรบ้างคะ
เทน้ำลงในกระมัง
ใส่ผงซักฟอก
ซัก แล้วก็ตี
เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
ตีตี
ตีให้เกิดฟองเสร็จแล้วในการซักตรงไหนก่อนคะ
คอเสื้อ
เสร็จแล้ว
แขนเสื้อ
แล้วก็ขยี้ทั้ง
ตัว
ล้างน้ำกี่ครั้งคะ
สองครั้ง
2 ครั้งน้ำที่เราซักผ้าเสร็จแล้วนำไปทำอะไรได้บ้างคะเอาไปรดต้นไม้ ถู
ถู
ค่ะแล้วอะไรอีกล้าง
พื้น ล้างรถ
รถยนต์ก็ได้มอ
มอเตอร์ไซค์
ค่ะ ครับ ชั่วโมงนี้เราก็ได้ความรู้เสร็จแล้วให้เรานำไปปฏิบัติที่บ้านแล้วมาพูดให้คุณครูฟังในชั่วโมงต่อไปนะคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
วันนี้พอแค่นี้ค่ะหัวหน้าบอก
ขอบคุณค่ะคุณครู